พิษณุโลกเมืองศูนย์กลางการศึกษาของภาคเหนือตอนล่างที่นี่ไม่เพียงเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่แต่ยังทำหน้าที่เป็นรากฐานสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่น จากแปลงนาทดลองของมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ต่อยอดเป็นงานวิจัยที่เชื่อมโยงองค์ความรู้จากสถาบันการศึกษาสู่ผืนนาของเกษตรกรเพื่อยกระดับชีวิตและอนาคตของชาวนาไทยให้ดียิ่งขึ้น
ใบเขาเล็กเรียวครับ ตั้ง การต้านทานไอ้โรคพวกโรคเชื้อราโรคแมลงจะน้อยครับใบเล็กเรียว ก็ทำให้แมลงมันไม่ชอบฮะแต่กอสูงครับ และอายุเขาสั้นฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณห้าสิบวันเขาเริ่ม เริ่มแต่งตัวเริ่มใกล้ครับ ใกล้จะออกแล้ว ต้นกลมแล้วฮะ ต้นเขาสะอาดครับ เขียว แต่รอบที่แล้วที่เก็บพันธุ์มาจากในแปลงในแปลงขยาย เขาจะไม่ล้มง่าย ครับ ต้านทานดี มากครับ
อันนี้กี่ไร่อะคะ
อันนี้ในพื้นที่ของแปลงขยายข้าวของข้าวพระองค์ขาวนี่สี่ไร่ครับ
ข้าวพระองค์ขาวผลงานวิจัยที่ถูกพัฒนาให้เหมาะสมกับสภาพอากาศและวิถีเกษตรกรรมไทยเป็นผลผลิตที่ออกมาจากแปลงนาทดลองของคณะเกษตรมหาวิทยาลัยนเรศวรโดยมีดอกเตอร์ภาวัฒน์เป็นหัวหน้าโครงการ
เราก็ใช้ความรู้พันธุศาสตร์พันธุวิศวกรรมและความรู้ปรับปรุงพันธุ์พืชที่เราเรียนมาเนี่ยเอามาสร้างพันธุ์ข้าวดูซิ เพื่อจะได้เราอยากจะคัดพันธุ์ข้าวในอุดมคติของเราอย่างที่บ้านเราเคยทำนาเนี่ย มันได้การแตกกอต่ำ ฉะนั้นเราก็ทำการผสมพันธุ์ข้าวเพื่อจะสร้างพันธุ์ใหม่ที่ผลผลิตสูงๆจึงเป็นที่มาของการตั้งวิชาลัยข้าวและชาวนา พระองค์ขาวทุกคนรู้จักกันดีในนามของสมเด็จพระเอกาทศรสพระอนุชาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเราก็ทำเพื่อสดุดีพระองค์ท่านเราจึงใช้ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเวลาทำทุกวันนะต้นต่อต้นดูต้นที่แตกกอดีที่ชาวบ้านชวนชาวบ้านมาดูว่าต้นนี้แตกกอดีไหมมีรวงดกไหมละแงถี่ไหมจนได้ตรงใจกับเราลักษณะทางเกษตรตามวิชาการด้วยตามลักษณะที่ชาวบ้านต้องการด้วยก็เลยเป็นที่มาของข้าวพระองค์ขาวซึ่งก็ข้าวพระองค์ขาวเนี่ย สร้างให้แตกต่างจากข้าวอื่นตรงที่แตกกอดี แตกกอสูงสุดนะครับเอาสูงสุดทางวิชาการเนี่ยเจ็ดสิบ ต้นเจ็ดสิบลำต้นหรือเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบลำต้นต่อกอนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยประมาณสี่สิบลำต้นต่อกอซึ่งจะมีค่าเฉลี่ยมากกว่าพันธุ์ข้าวทั่วๆไป แล้วก็มีรวงค่อนข้างยาว มีเมล็ดยาวนะครับแล้วก็ คุณภาพหุงต้มก็คือนุ่มนะครับเหมาะที่ชาวบ้านจะปลูกไว้กินเองก็ได้หรือจะขายก็ได้ก็ได้น้ำหนักได้น้ำหนักประมาณ ไร่ละตัน
การทำงานของวิชาลัยข้าวและชาวนานั้นเรียกได้ว่าเป็นการดำเนินตามปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ระบุไว้ว่าการศึกษาทำให้บุคคลมีความรู้พ้นจากอวิชชามีความเข้มแข็งทางกายและใจมีคุณธรรมจริยธรรมและมีสำนึกสาธารณะ
ตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยพอเราเห็นโอกาสที่จะทำให้งานวิจัยของอาจารย์เราเนี่ยสามารถนำลงสู่สังคมนะคะแล้วก็ลงสู่โดยเฉพาะเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยนะคะก็อย่างที่ทราบดีอยู่แล้วนะคะว่ามหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่เราถูก assign ให้ดูแลในเขตภาคเหนือตอนล่างเก้าจังหวัดซึ่งถ้าท่านมาเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าในเก้าจังหวัดเนี่ย majority เนี่ยก็คือเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะการทำนานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องทำอะไรที่ให้องค์ความรู้เนี่ยที่เรามีนักวิจัยที่เข้มแข็งแบบนี้เนี่ยสามารถส่งต่อนะคะไปให้กับสังคมให้ใช้ประโยชน์ได้นั่นก็คือที่มาณเริ่มต้นนะคะเราเลยก่อตั้งเป็นวิชาลัยข้าวขึ้นมานะคะ ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเป็นศูนย์ประสานงานของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะซึ่งตรงนี้เราทำงานร่วมกับสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนจะมีการไปอบรมนักเรียนเพื่อให้เข้าใจในขณะเดียวกันเนี่ยในชุมชนรอบข้างของเราเนี่ยที่เป็นเกษตรกรนะคะเราก็จะมีการเทรนร่วมกับทางอบต.เป็นการเชื่อมโยงในส่วนของเกษตรกรที่เป็นผู้อาวุโสเนี่ยนะในพื้นที่นะคะก็มาแชร์กันกับนักวิจัยนะเพราะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการผสมผสานขยายผลไปในทั้งเรื่องของการเทรนเด็กรุ่นใหม่การ อนุรักษ์ความรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมนะมันก็เลยจะเป็นเหมือนเป็นแพลตฟอร์มอันหนึ่งนะคะที่เป็นรูปธรรมค่ะ
เราได้ ทำงาน โดยการติดตามร่วมกันนะฮะผมได้ไปช่วยอาจารย์ มีการส่งผลผลคืบหน้ามีการไปดูแปลงช่วยกัน เก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ในระยะต่างๆจึงมั่นใจว่าข้าวตัวนี้เป็นทางเลือกของเกษตรกรอีกสายพันธุ์หนึ่งฮะ ต้านทานโรคแมลงดีครับ ใบเขาตั้ง เล็กเรียวแต่กอสูงจะให้ รวงมากขึ้นให้แก้จุดด้อยของข้าวที่เรามีฮะ ที่เรามีอยู่แล้วในทั่วไปครับโดยสายพันธุ์โดยว่าอายุเขาให้สั้นลงมา โดยว่าให้แตกกอมากขึ้น และก็ผลผลิตดีขึ้นต้านทานโรคครับผลผลิตต่อไร่ตอนนี้ที่ในในในแปลงในแปลงขยาย ครับจะอยู่ที่ประมาณเอ่อ เก้าร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพันห้าสิบ กิโลกรัม
ก็เท่ากับว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นจากเดิมถูกไหมคะ
ครับ
ปกติทำทำพันธุ์ข้าวพระองค์ขาวเนี่ยต้องใช้ในการคัดเลือก อยู่ประมาณอย่างน้อยเจ็ดชั่วรุ่น อย่างน้อยมันก็ผ่านมาประมาณเกือบสิบปีแล้วเรามาเปิดตัวเมื่อปีนี้ก็ปีที่มหาวิทยาลัยสถาปนามาครบสามสิบห้าปี พอไปถึงมือชาวบ้านแล้วได้ผลผลิตสูงกว่าที่เราทำในมหาวิทยาลัยอีกก็ดีใจตรงที่การเดินทางตามความฝันของเราเนี่ย ที่ตั้งแต่เด็กมาแล้วเนี่ยที่อยากจะมีเอาวิชาความรู้ช่วยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยประสบความสำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว
ความตั้งใจในการพัฒนาพันธุ์ข้าวจากวิชาลัยข้าวและชาวนานับเป็นอีกหนึ่งพลังอันเกิดจากความฝันที่ต้องการให้เกษตรกรไทยอยู่รอดท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงข้าวพระองค์ขาวได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพันธุ์ข้าวที่เหมาะกับพื้นที่สามารถสร้างผลผลิตที่ทำให้ชาวนามีความหวังอีกครั้ง
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ อร่อยเลยอ่ะหวานนุ่มแล้วก็ มีรสหวาน อยู่ในตัว
การทำงานของนักวิจัยและมหาวิทยาลัยนเรศวรนับเป็นพลังแห่งอนาคตที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรไทย ดร.ธนศักดิ์ วหาวิสาร ประธานโครงการ Journey of Dreams และที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหาร บริษัท Idemitsu Apollo ประเทศไทยจำกัด ร่วมมอบทุนเพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้กับโครงการวิชาลัยข้าวและชาวนาของมหาวิทยาลัยนเรศวรได้ดำเนินงานต่อไป ข้าวพระองค์ขาวเมล็ดพันธุ์ที่เกิดจากความตั้งใจดีของวิชาลัยข้าวและชาวนาวันนี้ได้กลายเป็นอีกหนึ่งความหวังที่ทำให้ท้องนาไทยยังคงเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของผู้คนดังเช่นที่เคยเป็นมา
จะเป็นจริงได้เพียงเธอก้าวออกไป ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ